กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมนินจานารูโตะกันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการหาเศษตัวละครนะครับ แล้วก็วิธีการอัพสัตว์หางนะครับ อัพสัตว์หางก็เหมือนกับอัพดาวนั่นแหละครับ พอถ้าเราอัพสัตว์หางเนี่ย ครบ9หางแล้วใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราเลเวล90ใส่อัพขอบเป็นทองอ่ะ เราจะสามารถ เปลี่ยนร่างตัวละครนั้นได้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยาก และก็ซับซ้อนหลายอย่างนะครับ แต่เราจะมาสอนการหาเศษก่อนเนาะ ซึ่งการหาเศษก็คือ ง่ายๆฮะ วิธีแรกนี่ฮะ รางวัลประจำวัน ได้เศษแน่นอนนะครับ 5 ครั้งนี้เนาะ 5 ตัวนี้นะครับ ก็ไปดูเองแล้วกันนะครับ ส่วนอย่างที่2ก็คือร้านค้าครับ อันนี้ง่าย ร้านค้าก็คือ นี่ฮะ ร้านสังเวียนเนี่ย วิธีหาดาวกระจายก็คือ เนี่ยฮะ สังเวียนฮะ ถ้าเราอยากได้ดาวกระจายเราต้องติดอันดับ top นะครับ 200 ลงมานะครับ 200 นะครับ ถ้าเราติดอันดับ 201 ขึ้นไปเนี่ย มันไม่ได้ของรางวัลเลยนะครับ เราต้องอยู่ในอันดับ 200 เนาะ ร้านที่3ก็คือ ร้านนินจานะครับ เป็นร้านชิงชัยนินจา ร้านนี้ก็ตัวละครซื้อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวิธีการหาก็คือนี่ฮะ มาตรงนี้ครับ ชิงชัยนินจา เนี่ยฮะ เราสู้ไปนะครับ เราก็จะได้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะแหวนสีแดงๆอะเอามาแลกนะครับ แลกได้หลายอย่างเนาะ ต่อไปร้านกิลนะครับ ร้านนี้ก็ ผมก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ ร้านนี้ก็ นี่ครับกิล ก็คือ เราต้องวอลกิลให้ได้ก่อนนะครับ เนี่ย เดี๋ยว นี่ฮะศึกกิล ซึ่งสมาชิกในกิลครับ เราต้องมี 15 คนขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมมีแค่ 7 คนเนาะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเล่นกันนะครับ มีเล่นกันอยู่ 3 คนนะครับ ข้างบนนี้เองที่เล่นกันบ่อยๆนะครับ ส่วนที่เหลือจะไม่ค่อยเล่นแล้วนะครับ ซึ่งแบบ 15 คนนะครับ เราถึงจะวอลกิลได้เนาะ นี่ก็น่าเสียดายมากครับ เพราะว่าคนในกิลเรามีแค่ 7 คนแล้วก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้เลยนะครับ ต่อไปก็ ร้านค้าเงา ร้านค้าเงานี่ก็ เอามาแลกได้หลายตัวเหมือนกันนะครับ วิธีการหาก็คือนี่ฮะ สังเวียนเงาข้างล่างนี้เอง นี่ฮะ ติดอันดับ top 200 เหมือนกันนะครับ ถ้าอันดับ 201 ขึ้นไปก็จำไม่ได้เนาะ อันนี้ผมอันดับที่ 120 นะครับ ก็จะได้ 11 อันต่อชั่วโมงนะครับ ต่อไปอันสุดท้าย อันนี้ก็ ใช้เยอะและหาค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นด่านแบบ 5 ทีมเนาะ ซึ่งถามว่าไหนตัวละคร คือเราสามารถซื้อนะฮะ พวกลูกอมหรือว่าสแตมอะไรอย่างเงี้ย เอาไปแลกตัวละครได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีเนาะ แล้ววิธีการได้ก็คือ นี่ฮะ ต้องมาสู้อันนี้เนาะ ซึ่ง 5 ทีม แล้วเราก็ต้องติดอันดับ top นะครับ200ลงมานะครับถ้า201ขึ้นไปก็จะไม่ได้เหมือนเดิมเนาะอันนี้ผมดูอันดับ166ผมก็ได้20อันต่อชั่วโมงนะครับ ต่อไปคือวิธีการแลก นี่ครับให้เรากดเข้ามาตรงกิจกรรมนะครับนี่กดเข้ามาปั๊บเราก็เลื่อน แล้วก็ น่าจะเป็นอันนี้ครับวิธีการดูก็คือเรากดตรงรับทันทีครับ มันก็จะขึ้นว่าใช้อะไรแลกนะครับเนี่ยเราอย่าเพิ่งกดแลกนะครับเรากดดูข้างหน้านะครับว่าเอ้ยสมมติอันนี้เป็น พ่อของนารูโตะใช่ไหมแล้วเราไปดูทีปั๊บเอาสมมติเราอยากได้นารูโตะครับเราก็ค่อยกดแลกครับอุ้ยอันนี้ใช้50เราก็กดแลกไป นี่คือวิธีการดูนะครับอันนี้ก็ใช้เป็นไอ้หุ่นฟางเนาะตัวละครแรกมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับสลับแบบสับเปลี่ยนกันไปเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นยศนะครับยศนี้ก็แลกได้ตัวค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับแต่ว่า ยศผมจะไม่ค่อยแนะนำให้แลกนะครับเพราะว่ายศเนี่ยมันใช้ตั้ง100นะครับในการแลก ชิ้นส่วนเนี่ยแค่10ชิ้นนะครับซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับเก็บไว้หมุนวงล้อหรือว่า เอาไปแบบว่าเอาไปแลกแบบ เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยเอาไปแลกแบบนี้ผมว่ายังจะดีกว่านะครับเพราะว่าไอยศมันแลกเศษได้แค่10ใช่ไหมแต่ว่าไอ้สองอันเนี้ยสแตมกับไอ้หุ่นฟางอะไรเนี่ยมันแลกได้50นะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับถ้าคนไหนอยากได้ตัวในนี้ก็แลกกันไปได้นะครับไม่ได้ว่าอะไร ต่อไปก็คืออันนี้ลูกอมเนาะลูกอมนี่ก็จะดีหน่อยนะครับลูกอม ก็จะแลกตัวดีๆได้หลายตัวนะครับ ลูกอม หลายตัวมาก เอ้ยเดี๋ยวตะกี้ตัวอะไรอ่ะอ๋อ ต่อไปอันสุดท้ายที่จะแลกนะครับก็คือฟักทองนะฟักทองนี้แลกได้ตัวดีๆมากๆนะครับนี่ครับมีรุ่นหนึ่ง โอ้เยอะแยะนี่6วิถีก็มีอะไรเต็มไปหมดเลย ซึ่งผมแลกได้แค่2ตัวนะครับเพราะว่าไม่ได้ลูกอมดิฟักทองนะครับ ฟักทองผมมันหมดครับแล้วมัน คือถ้าผมต้องการแลก3ตัวเนี้ยมันต้องใช้ฟักทอง30อันนะครับซึ่งแบบว่าโหจะหามาจากไหนเนี่ย30อัน <laughs> แย่เลย โอเคครับนี่คือวิธีการ หาเศษตัวละครแบบคร่าวๆนะครับแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็เศษตัวละครก็ในนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเวลาเราสู้แล้วเราเปิดกล่องมันก็จะได้เศษตัวละครแน่นอนนะครับแต่มันจะสุ่มว่าได้ตัวไหนนะครับแล้วมันก็จะได้แบบว่าประมาณ ก็แล้วแต่ด่านนะครับบางทีก็2เศษ4เศษบ้างก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับคือวิธีการอัพสัตว์หางนะครับสัตว์หางก็อยู่นี่ฮะทางขวาสุดเลยนะครับกดเข้าไป เนี่ยฮะอันนี้คือสัตว์หางนะถ้าตัวที่แบบว่า ยังไม่เปิดสัตว์หางเนี่ยฮะ เห็นปะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ พอเรามีชิ้นส่วนครบ20นะครับเราก็กดเปิดตรงนี้นะครับมันก็จะเปิดให้เนาะพอเราเปิดเสร็จนะครับอายุอย่างซึนาเดะนะครับพอผมเปิดเสร็จใช่ไหมตอนนี้ อยู่ที่4หางนะครับสังเกตดาวนะครับดาวตรง ตรงข้างหน้าสัตว์หางครับที่มันจะมีรูปดาวดาวแล้วมีจะมีดาวสุดท้ายครับที่มันไม่มีแสงอ่ะก็คือดาวนั้นอ่ะผมต้องอัพไอ้หลอดเนี้ยให้เต็มนะครับเนี่ยไอ้ 1,200 ทับ 7,200อ่ะก็คือเรากดมาตรงนี้ครับ วิธีการอัพหลอดก็คือนี่ฮะเราต้องใช้ของพวกนี้อัพนะครับแต่เพราะว่าผมแนะนำนะครับแนะนำให้ใช้แค่อันนี้ฮะเศษกระดูก ชิ้นใหญ่เศษกระดูกสมบูรณ์แล้วก็กระดูกเทพนะครับใช้แค่4อย่างนี้พอนะครับเพราะ4อย่างนี้เนี่ย มันแบบว่ามันเอาไว้อัพสัตว์หางโดยเฉพาะนะครับแล้วก็มันบวกเยอะนะครับถ้าเราใช้ของแบบของเงี้ย ดูดิอันนี้ขนาดของแบบของน้ำเงินนะครับบวกแค่30เองนะครับถือว่าน้อยมากมันจะไม่คุ้มเนาะเนี่ยดูดิของม่วงบวกแค่80มันจะไม่คุ้มนะครับแนะนำให้ใช้แค่4อย่างนี้เนาะ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าไม่มีหรือว่าทนรอไม่ไหวอยากอัพเนี่ยครับก็กดเพชรตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเลี้ยงทั้งหมดนะครับเพชรทางฝั่งขวานะครับ เพชร500นี้ครับมันก็จะบวก5,000นะครับ5,000ของไอ้ขีดนี้ครับสมมติผมมี1,200ผมกดเพชรไป500ใช่ไหม มันก็จะบวกไอ้1,200อ่ะบวกอีก5,000นะครับอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งอัพได้ก็อัพไปเลยนะครับปั๊บปั๊บเดี๋ยวก่อน เรากดอัพไปใช่ไหมอัพมันก็จะใช้เงินเห็นไหมครับเงินตรงนี้ อันนี้ใช้อันเดียวใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลดอันนี้ดูครับลด โอเค เดี๋ยวเราจะอัพให้ดูเลยนะเดี๋ยวผมกะให้มันคุ้มที่สุดก่อน แป๊บหนึ่ง กดเข้าไปใช่ไหมอันนี้มี7,050ใช่ไหมครับขาดอีก150อันนี้ขาดอีก100ซึ่งมันจะไม่พอเนาะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราใส่กระดูกไปอีกอันนึงอ่ะมันก็จะ ไม่คุ้มนะครับ เมื่อกี้ขาด150ใช่ปะ อันนี้ขาด100ครับ100เราใส่อันนี้ไปโอเค อันนี้ก็เต็มพอดีเนาะ เงินใช้เงินเยอะมากนะครับสมมติว่าผมกดอัพไปเลยเลี้ยงปั๊บเนี่ยพอดาวเต็มแล้วใช่ไหมถ้าเราอัพดาวเต็มปั๊บแล้วเรามีเศษชิ้นส่วนเนี่ยสังเกตบนขวานะครับบนคำว่าเปิดผมมีเศษซินาเดะอยู่109นะครับทับเนี่ยมันใช้ให้100เนาะพอเรามีเศษครบแล้วก็กดเปิดเลย ปั๊บนี่ฮะเห็นไหม มันก็จะปลดล็อกหางให้นะครับแล้วมันก็จะเป็นสัตว์หางตัวใหม่เนาะแล้วสังเกตดาวนะครับดาวมันก็จะแบบมีสีแค่ดวงเดียวเนาะส่วนดวงที่เหลือก็ต้องอัพใหม่นะครับเราก็ต้องอัพแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนครบนะครับ ถึงจะสามารถแบบว่าเปลี่ยนร่างตัวละครได้เนาะแต่ว่าต้องอัพเลเวล90ด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างนะถึงจะเปลี่ยนร่างตัวละครได้ โอเคนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนนะครับเป็นแบบว่าทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาสอนกันนะครับโอเคนะครับบ๊ายบาย